ถ้าคุณเป็นฝ่ายถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เขาจะรู้สึกอย่างไร จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่านี่เป็นพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากหน้าไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ออกมาจากชีวิตเขาออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานแล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้ก่อนนะคะ ใบแรกเลยนะคะ The Magician นะคะ The Magician มันคือการที่ คุณน่ะ อยากจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งอ่ะ คุณอยากจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อยากกลับมารักตัวเอง คุณอยากจะกลับมาเพื่อเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งอ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้สึกตัวเล็กมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เก้าดาบเนี่ย มันหมายความว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณ ร้องไห้และเสียน้ำตาบ่อยมากนะคะ แต่ในทุกๆครั้งเนี่ย คุณก็ยังมีความหวังว่า เออ มันจะไปต่อได้ หรือยังพยายามที่จะประคองตัวเองในความสัมพันธ์นี้ และทุกๆครั้งเลยหมอรู้สึกว่า เจ็ดไม้เท้ากับแปดไม้เท้าเนี่ย มันน่าจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับ on off กันหลายรอบนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะออกจาก ความสัมพันธ์นี้ ออกไปจากวงจรชีวิตเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเข้าคำถามของเราเลย ใบแรกเลยนะคะ The Star เขายังจะดึงคุณไว้นะ ด้วยความที่ว่า ไอ้ความดีทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเคยทำอ่ะ พอถึงเวลาเขาก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียคุณไป เขาก็ยังอยากได้คุณกลับมา เขายังนึกถึงในช่วงเวลาที่ คุณคอยอยู่เคียงข้างเขาอะค่ะ แต่เขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้ แต่ที่รู้ๆอย่างหนึ่งคือ เขาไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขา เขาอยากจะประคองคุณไว้อะ อืม แล้วยังไงต่อคะ เขากลัวนะ เขากลัวการสูญเสียคุณไป ถ้าคุณเนี่ย จะหายหรือจะออกไปจากชีวิตเขา หมอพูดเลยว่าเขาจะทำดีกับคุณ เขาจะทำดีกับคุณ ถ้าคุณตัดสินใจในการที่จะไม่อยู่ตรงนี้แล้วจริงๆ แต่อย่าใช้วิธีการบอกเลิกบ่อยนะคะ คือมันจะต้องเหลืออดเหลือทนแล้วจริงๆอ่ะเพราะบางครั้งอ่ะถ้าสมมติว่าเราใช้วิธีในเรื่องของการแบบ โมโหโกรธทุกครั้งก็บอกเลิกทุกครั้งก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเลยว่าเขาจะชินชา แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคำพูดของคุณมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์การเดินออกไปของคุณมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่ จากไพ่เนี่ยเคสของไพ่เนี่ยคือมันน่าจะเหลืออดเหลือทนสำหรับคุณแล้วนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มจะอยู่ได้แล้วโดยไม่มีเขาและคุณไม่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพ หรือความเศร้าแบบเนี้ยนะคะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้อยู่ได้ด้วยเขา ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ เพราะคุณก็สามารถดูแลตัวเองหาเลี้ยงชีพหรือว่าหางานหาเงินได้ด้วยตัวเองอะ่ะ เขาไม่ได้มีส่วนสำคัญในการแบบมีชีวิตของคุณเบอร์นั้น เออเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองคุณเริ่มตระหนักว่าการไม่ได้มีเขา ถ้ามีแล้วได้แค่นี้ถ้ามีแล้วทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ดีไปกว่านี้ไม่มีก็ได้ คุณกลับมารักตัวเองก็ได้คุณกลับมาโฟกัสตัวเองก็ได้ถ้าคุณอยู่ในเคสนี้คุณดูต่อได้เลยนะ อ่ะต่อเลยนะคะแล้วในช่วงเวลาที่ คุณอะเคยเต็มที่กับเขาเคยพยายามกับเขามากๆแล้วคุณแบบ ในรอบนี้คุณคุณน่าจะมีการกล้าพูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน กล้าบอกในความรู้สึกที่คุณเก็บกดมานานที่คุณแบบ อดทนอะเออเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย คุณเป็นคนอดทนกับความสัมพันธ์นี้มากๆคุณพยายามดึงความสัมพันธ์นี้มากๆคุณยอมอดทนไม่เป็นตัวเองเพื่อให้เขามีความสุขอะ นั่นแหละ มันมีการระเบิดระเบิด หลายๆอย่างที่มันอยู่ในใจของคุณออกมานะคะ แล้วก็ น่าจะมีการแบบพูดในความที่คุณไม่พอใจอะไรเขาในหลายๆเรื่องนะคะซึ่งถามว่าเขาอ่ะจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเพื่อคุณไหม เขาจะมาง้อคุณนะ เขาจะมาขอโอกาสคุณ อืม เขายังอยากให้คุณอยู่กับเขาอ่ะ เพราะว่าคนที่อยู่กับเขาได้ คนที่สามารถเข้าใจเขาได้มันมีไม่กี่คนบนโลกอ่ะคนที่ยอมเขาในทุกอย่าง เขายังอยาก เขาอยากให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ อืม เพราะว่าในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเขาไม่อยากจะถึกนึกถึงช่วงเวลานั้นน่ะเขาอาจจะมีความสุขนะช่วงเวลาหนึ่งก็จริงแต่การไม่มีคุณมันก็ทรมานอ่ะ อืม เขาเสียดาย ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละ ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ง้อหรอก อืม เขาเสียดายใน ในการที่เขาจะต้องสูญเสียคุณไป ในการที่จะต้องสูญเสียคุณเพื่อให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำนะ เขากลัวค่ะ เขากลัวการที่คุณจะหายไปจริงๆ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลยอะ คุณจะหลุดจะจบจะไป จะมีความสุขไม่ได้เลย อืม มันจะมีการกลับมา แต่ก็คงต้อง ต้องปล่อยสักระยะหนึ่งอะให้เขาได้คิดได้ ให้เขาได้รู้ได้นะคะ ถ้าในเคสเนี้ยนะคะ หมอพูดเลยว่า step แรกเลยนะ คุณก็ต้องไปให้มันสุดอะกับความสัมพันธ์เนี้ยอย่างเต็มที่จนคุณรู้สึกว่า เออ มันไปต่อไม่ไหวจริงๆแล้ว คุณ คุณไม่โอเคแล้วกับการอยู่ในจุดนี้ คนเราอะค่ะ เมื่อเราทำเต็มที่ เราทำอย่างถึงที่สุดเลยนะคะ เมื่อวันหนึ่งเราไม่ไปแล้วอะเราจะสามารถเดินออกมาได้ และในวันนั้นนั่นแหละ มันจะเป็นวันที่เขาจะนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำ ตอนตรงเคสนี้นะคะ อย่างที่หมอพูดในกลางคลิปว่ามันเป็นสองแง่สองง่าม อย่าใช้คำบอกเลิกพูดพร่ำเพรื่อเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่เราใช้คำบอกเลิกในการพูดพร่ำเพรื่อเนี่ย ความรู้สึกของคนฟังเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าคุณสามารถเดินออกไปได้ตลอด และทุกๆครั้งที่มันมีคำว่าพูดว่าบอกเลิกเนี่ย คนที่ฟังเนี่ยมันจะมีการทำใจไว้เสมอ แล้วความรู้สึกเนี่ยมันจะค่อนข้างเฉยชากับคำนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาอาจจะมีคนใหม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าใช้คำนี้ถ้าไม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะไปจริงๆนะคะ แต่ในเคสของเคสเนี้ยนะคะ มันมีโอกาสที่คุณแบบพยายามเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเต็มที่แล้วจริงๆ จนคุณแบบไม่ไหว มันจะมีโอกาสที่เขาอ่ะยังจะนึกถึง เขาจะมีความนึกถึงเสียดาย หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยทำดีให้กับเขา เขาจะพยายามยื้อไว้ ซึ่งในครั้งเนี้ยคุณน่ะก็ต้องจำเป็นในเรื่องของการพูดในความในความรู้สึกของตัวเอง ในความคิดของตัวเอง ที่ผ่านมาคุณฝืนไม่เป็นตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ ซึ่งสุดท้ายมันพังค่ะ เพราะว่าคุณพยายามเก็บในสิ่งที่เวลาเรามีความรักจริงๆอ่ะ เราจำเป็นจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ ฝืนบ้างได้ แต่ไม่ใช่ฝืนจนเกินไปเพื่อให้เขามีความสุข แต่เราเก็บในความทุกข์อ่ะ เมื่อเราไม่เป็นตัวเองมันก็อยู่กันยากค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คิดอะไรรู้สึกอะไรก็ต้องพูดต้องบอกให้เขารับรู้เข้าใจ แต่พูดด้วยความความเป็นเหตุเป็นผลน่ะ ไม่ใช่แบบพูดด้วยอารมณ์ พูดด้วยการตัดพ้อ มันไม่ใช่เป็นพลังงานที่ดี และมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันน่าฟังขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในเคสนี้เนี่ยมันยังไปได้นะคะ แต่ก็ต้องมีสติกับมันนิดนึง แล้วถ้าเขากลับมาขอโอกาสคุณจริงๆ คุณก็ต้องลองถามใจตัวเองดูว่า ถ้าคุณกลับไปแล้ว แล้วเขายังเป็นเหมือนเดิม คุณยังจะโอเคไหม แต่ถ้าคุณยังรู้สึกอยากไปต่อ คุณก็ต้องเข้าใจในความเป็นเขาและเข้าใจในความเป็นตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมอสรุปค่ะ